สวัสดีครับ ผมนายอนุชา เพิกชัยภูมิ นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาท่าพายัพจังหวัดเชียงใหม่ สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ วันนี้ผมจะมานำเสนอ โครงงานเครื่องตั้งเวลาปิดนะครับ ครับ นี่ก็คือเครื่องตั้งเวลาปิดนะครับ ครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาดูส่วนประกอบ ของเครื่องตั้งเวลาปิดนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะประกอบด้วยสวิตช์กดติดปล่อยดับอยู่ 3 ตัวนะครับ เป็นสวิตช์ตั้ง ชั่วโมง ตั้งนาทีนะครับ แล้วสวิตช์รีเซ็ตนะครับ แล้วจะมีสวิตช์แบบเลื่อนอยู่ 2 ตัวครับ เป็นสวิตช์ สตาร์ทกับ stop แล้ว เปิดเสียงเตือนกับปิดเสียงเตือนนะครับ แล้วส่วนตัวนี้เป็น rocker switch นะครับ เป็นตัวเปิดปิดการทำงานของเครื่องทั้งหมดนะครับ แล้วส่วนตัวนี้ก็จะเป็น display แสดงผลนะครับ เป็น Seven Segment 4 หลักนะครับ ครับ ต่อไปนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะประกอบด้วย ช่องต่อช่องงานนะครับ output 220 โวลต์นะครับ แล้วส่วนตัวนี้เป็นกระบอกฟิวส์นะครับ แล้วตัวนี้สายไฟนะครับ ต่อเข้าไปยังหม้อแปลงนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ไปดูข้างในกล่องนะครับ ข้างในกล่องนะครับ ก็จะประกอบด้วย หม้อแปลงนะครับ แปลงไฟจาก 220 โวลต์นะครับ ให้เหลือ 9 โวลต์ครับ จ่ายไปยัง IC XC ก็ IC 7805 นะครับ คงค่าแรงดันอยู่ที่ 5 โวลต์นะครับ จ่ายให้แก่วงจรนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น IC XC 9572 นะครับ เป็น IC Logic นะครับ ควบคุมการทำงานของวงจรทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น IC 4060 นะครับ ต่อร่วมกับคริสตัลนะครับ ค่าความถี่ 32.768 กิกะเฮิรตซ์นะครับ เป็นฐานเวลาให้แก่วงจรนาฬิกานะครับ และส่วนตัวนี้นะครับ เป็น IC Opto นะครับ ต่อร่วมกับ Diac นะครับ เป็นวงจร Solid State Relay นะครับ ควบคุม Output 220 โวลต์นะครับ จบ จุด
ครับ ต่อไปก็จะมาดูการสาธิตวิธีการต่อใช้งานนะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็นำ อุปกรณ์ที่ใช้ไฟฟ้านะครับ มาต่อเข้ากับ output 220 โวลต์ครับ ซึ่งตอนนี้ผมสมมุติเป็นหลอดไฟนะครับ เราก็เสียบไปเลยนะครับ ครับ จากนั้นนะครับ เราก็เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เครื่องก็จะแสดงเวลาที่ 99 ชั่วโมง 59 นาทีนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ตั้งเวลาชั่วโมง เวลาที่เราต้องการนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมสมมุติให้เป็นประมาณ 1 นาทีนะครับ เราก็รอไปก่อนนะครับ ครับซึ่งตอนเปิดเครื่องนี้ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่นำมาต่อก็ จะทำงานเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็ตั้งเวลาที่1 นาทีนะครับ ตอนนี้หลอดไฟก็ยังติดอยู่นะครับ จากนั้นเราก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ และเมื่อเวลาเป็น 00:00 นะครับหรือหมดเวลาการทำงานนะครับตอนนี้นะครับ หลอดไฟก็จะปิดตัวลงแล้ว ถ้าเราไม่ต้องการเสียงเตือนครับเราก็กดปุ่ม Off Alarm ได้นะครับ จากนั้นนะครับถ้าเราต้องการใช้งานใหม่นะครับเราก็กดปุ่ม Reset นะครับ
ครับ ต่อไปก็จะอธิบายถึง เอกสารประกอบโครงงานนะครับ จะอธิบายถึงสาเหตุหรือปัญหาในการ
ทำโครงงานเครื่องตั้งเวลาปิดนะครับ จัดทำโดยนายอนุชา เพิกชัยภูมิ สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ภาคพายัพเชียงใหม่ บทคัดย่อ โครงงานนี้เป็นวงจรนาฬิกาที่แสดงผลทาง Seven Segment สามารถตั้งเวลาปิดชั่วโมงที่ต้องการจากวงจรนาฬิกาดิจิตอลไปทำงานร่วมกับ IC XC9572 นำไปแสดงผลออกทาง Seven Segment และจะมี output จาก IC XC9572 นะครับ ไปควบคุมวงจร Solid State Relay เพื่อควบคุม output สามารถตั้งเวลาปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ โครงงานนี้สามารถทำงานตามเวลาที่ตั้งปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า นำไปตั้งปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่สามารถตั้งเวลาปิดได้ตั้งแต่ 99 ชั่วโมงนะครับ 59 นาที และต้องปรับปรุงแก้ไข ให้สามารถตั้งเวลาปิดได้หลายช่องต่อใช้งาน และมีไฟสำรองขณะไฟดับนะครับ ครับ ในปัจจุบันนะครับ คนเราเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าไว้โดยที่ไม่จำเป็น หรือบางทีอาจต้องการใช้เครื่องไฟฟ้าทำงานในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น ซึ่งบางทีอาจเผลอหลับไปหรือว่าลืมปิดเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับทำให้สิ้นเปลืองพลังงาน โดยใช่เหตุนะครับ จึงต้องจำเป็นมีการควบคุมการเปิดและปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านั้น ให้ทำงานอย่างเป็นระบบ โดยใช้ IC XC9572 นะครับ ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ ควบคุมการปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านั้น และปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่จำเป็นใช้งานในเวลานั้น โครงงานนี้นะครับ เป็นการนำวงจรนาฬิกาดิจิตอลมาตั้งเวลาโดยเป็นนาฬิกานับถอยหลัง ตั้งแต่เวลา 99 ชั่วโมง 59 นาทีครับ ถึงเวลา 00 ชั่วโมง 00 นาที หรือหมดเวลานั่นเอง แสดงตัวเลขนาฬิกาดิจิตอลออกทาง Seven Segment 4 หลัก ตั้งเวลาปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่นำมาต่อกับเครื่องตั้งเวลาปิดนะครับ วัสดุและวิธีการครับ โครงงานนี้นะครับก็จะใช้ IC XC9572 เป็นตัวควบคุมวงการทำงานของวงจรทั้งหมด และในภาคสร้างสัญญาณนาฬิกานั้นใช้ IC 4060 ต่อร่วมกับคริสตัลค่าความถี่ 32.768 เป็นฐานเวลานะครับ แล้วนำค่าไปแสดงผลที่ Seven Segment โดยจะเป็นนาฬิกานับถอยหลัง สามารถตั้งเวลาใช้งานได้ตั้งแต่ 99 ชั่วโมง 59 นาที ถึง 1 นาที และจะหมดเวลาที่ 00:00 นะครับ แล้วนำ output ไปควบคุมวงจร Solid State Relay นะครับ โดยขณะที่เวลายังไม่เป็น 00:00 หรือยังไม่หมดเวลานั้น output ที่จ่ายให้วงจร Solid State Relay จะเป็น Logic 1 ทำให้มี output 220 โวลต์ออกไปยังโหลดนะครับ แต่เมื่อเวลาเป็น 00:00 หรือหมดเวลาการทำงาน output ที่จ่ายจะเป็น Logic 0 นะครับทำให้วงจร Solid State Relay หยุดทำงาน และไม่มี output 220 โวลต์ออกไปยังอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่นำมาต่อใช้งานนะครับ ครับ รูปที่ 1 ก เป็น block diagram นะครับ ก็จะมีภาคจ่ายไฟนะครับ ก็มีภาคกำเนิดสัญญาณนาฬิกา ภาคควบคุมครับคือ IC XC9572 นั่นเอง และวงจร Solid State Relay แล้วก็มีภาคแสดงผลนะครับ Seven Segment 4 หลักนั่นเองนะครับ ครับรูปที่ 1 ขอก็จะเป็นรูปวงจรทั้งหมดนะครับประกอบซึ่งส่วน ต่างๆรวมๆกันนะครับ แล้วก็การต่อของขาต่างๆนะครับ ครับ รูปที่ 2 ครับ เป็นวงจร Solid State Relay นะครับ จะเป็น Opto นะครับ เบอร์ 30 MOC 3063 ต่อร่วมกับ Diac เบอร์ BTA 06600 นะครับ เป็นวงจร Solid State Relay นะครับ ควบคุมโหลดนะครับ แล้วก็จะมี แหล่งจ่ายไฟนะครับ ก็จะมี Input เข้ามาที่ไดโอด bridge นะครับ แล้วก็จะเข้ามาที่ IC LM 7805 นะครับ คงค่าระดับแรงดันไว้ที่ 5 โวลต์ครับ จ่ายให้แก่วงจรนะครับ รูปที่ 4 นะครับ เป็นด้านหน้าของกล่องนะครับ ประกอบด้วย สวิตช์ตั้งชั่วโมง ตั้งนาที และสวิตช์รีเซ็ตนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์เลื่อน 2 ทาง เป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ เครื่อง และมี เปิดปิดเสียงเตือนนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ หลักนะครับ เป็นสวิตช์ main เปิดปิดเครื่องตั้งเวลาปิดนะครับ รูปที่ 5 ครับ เป็นด้านหลังของกล่องครับ ก็จะมี ปลั๊กตัวเมีย เป็น output 220 โวลต์นะครับ แล้วก็มี กระบอกฟิวส์นะครับ 1 แอมป์แล้วก็ปลั๊กไฟ 220 โวลต์ต่อเข้าไป ยัง หม้อแปลงด้านในนะครับ รูปที่ 6 นะครับ ก็จะเป็นข้างในกล่องนะครับ ก็จะมีการวางอุปกรณ์ต่างๆนะครับ และก็มีการเดินสายไฟนะครับ ก็จะประกอบด้วยวงจรควบคุม วงจรภาคแสดงผล และก็หม้อแปลงนะครับ แล้วก็สวิตช์ ต่างๆครับ ตำแหน่งครับ รูปที่ 7 นะครับ ก็เป็นด้านในกล่องเช่นกันครับ แต่เป็นการมองจากด้านข้างนะครับ
ครับส่วนรูปที่8นะครับ นำเครื่องตั้งเวลาปิดนะครับ ไปติดตั้งกับโทรทัศน์นะครับ ขณะเวลาทำงานตามเวลาที่ตั้งไว้นะครับ โทรทัศน์ก็จะทำงานอยู่นะครับ รูปที่9นะครับ ติดตั้งกับเครื่องโทรทัศน์นะครับ ขณะหมดเวลาการทำงานครับ คือเวลาเป็น 00 ชั่วโมง 00 นาทีนะครับ โทรทัศน์ก็จะปิดตัวลงนะครับ ส่วนรูปที่ 10นะครับ ก็เป็นรูปลายทองแดงนะครับ เป็นรูปลายทองแดงแบบเนกาทีฟนะครับ ส่วนรูปที่ 11 นะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งการวางอุปกรณ์ครับ ในตำแหน่งต่างๆนะครับ บน PCB นะครับ รูปที่ 12 ครับ เป็นลายทองแดงของ ภาคแสดงผล Seven Segment นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รูปที่ 13 ครับ รูปตำแหน่งของการวางของอุปกรณ์ของภาคแสดงผลนะครับ Seven Segment ครับ รายการอุปกรณ์ครับ ก็จะมีตัวต้านทานนะครับ ค่าต่างๆนะครับ ก็เก็บประจุค่าต่างๆนะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็จะมี อุปกรณ์สารตัวนำก็จะมีพวกไดโอด bridge diac เบอร์ BTA 06600 นะครับ ที่เป็นตัวต่อกับ opto นะครับ แล้วก็มี LED สีเขียวนะครับ 2 ตัว Seven Segment Common Cathode 1 ตัวนะครับ IC ก็จะมี LM 7805 XC 9572 4060 ครับ ตัวหาความถี่นะครับ และ IC Opto นะครับ อื่นๆก็จะมีจำพวกที่สายไฟหม้อแปลงอะไรประมาณนี้นะครับ ตามนี้นะครับ สรุปนะครับ โครงงานนี้นะครับ สามารถนำไปใช้งานได้จริงนะครับ สามารถทำงานตามเวลาที่ได้กำหนด และตอบสนองต่อการใช้งานได้ดี และมีส่วนที่ต้องนำไปปรับปรุงแก้ไข คือสามารถตั้งเวลาได้หลายช่องต่อใช้งาน และมีไฟสำรองขณะไฟดับนะครับ อภิปราย นายภาสกรศรีมงคล ได้เห็นการทำงานของนายอนุชา เพิกชัยภูมิ พบว่ามีน้ำใจต่อเพื่อนเพื่อน คอยให้คำปรึกษา และคอยช่วยเหลือเพื่อนอยู่เสมอ และนายบุญฤทธิ์นิลรัตน์พบว่ามีความตั้งใจในการทำงานค่อนข้างดี และมีความกระตือรือร้นในการทำงาน และนายกลวัฒน์แซ่ยี้ได้เห็นการทำงาน แล้วพบว่าเป็นคนอัธยาศัยดี มีน้ำใจต่อเพื่อน ชิ้นงานมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เมื่อมีข้อบกพร่องก็จะพยายามแก้ไข จนชิ้นงานออกมาอย่างสมบูรณ์ที่สุด การทำงานมีความสร้างสรรค์น่าสนใจ และสามารถใช้งานได้จริงนะครับ ครับ กิจกรรมประกาศ โครงงานนี้สามารถประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ได้ด้วยดี เนื่องจากได้รับ การถ่ายทอดความรู้จากอาจารย์ประจำวิชาลอจิก อาจารย์กำธรเรือนฝายกาศ ได้รับความสนับสนุนงบประมาณจากผู้ปกครอง และเพื่อนร่วมชั้น เรื่องที่คอยช่วยเหลือตลอดเวลาในการทำโครงงานจนเสร็จลุล่วงมาด้วยดี ขอขอบคุณนายภาสกรศรีมงคล และนายบุญยฤทธิ์นิลรัตน์ที่คอยให้คำปรึกษาและขอบคุณ นายกลวัฒน์แซ่ยี่ และนายบุญยฤทธิ์นิลรัตน์ที่ช่วยตรวจสอบการออกแบบวงจรในการทำงานโครงงานนะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ที่คอยให้คำปรึกษาในการทำงานนี้และคอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมา จึงขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นประวัติผู้จัดทำนะครับ ชื่อแล้วก็มีรูปด้วยนะครับ ภาคผนวดก็จะมีคำสั่งของโปรแกรมเครื่องตั้งเวลาปิดนะครับ ที่เรานำไป burn ใส่ใน XC9572 ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ ส่วนนี้ก็เป็นรูปด้านหน้าชิ้นงานนะครับ ที่ลงกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีประกอบด้วยส่วนต่างๆครับ ส่วนนี้รูปการนำไปต่อใช้งานนะครับ และนี่เป็นรูปวงจรนะครับ ที่ขยายใหญ่นะครับ เพื่อให้มองเห็นได้ชัดนะครับ และนี่เป็นรูปการลงอุปกรณ์บน PCB นะครับ ก็เป็นตำแหน่งของอุปกรณ์ต่างๆครับที่อยู่บน PCB นะครับ ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอจบการนำเสนอโครงงานเครื่องตั้งเวลาปิดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ